สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอินเดีย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน หรือ ITD หนึ่งในบริษัทชั้นนำยักษ์ใหญ่ ในด้านธุรกิจก่อสร้างสัญชาติไทย ที่ได้รับโปรเจกต์โครงการก่อสร้างมากมายในต่างประเทศ ซึ่งมีหลายโครงการที่คนไทยเองไม่ทราบเลยว่าเป็นฝีมือของบริษัทคนไทยที่ได้ฝากผลงานให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รู้หรือไม่ว่าบริษัทอิตาเลียนไทย ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ายกระดับและใต้ดิน เขื่อน ทางด่วน ทางหลวง และอาคารผู้โดยสารสนามบินในอินเดีย เช่น 1. โครงการรถไฟฟ้ายกระดับและใต้ดินในกรุงนิวเดลี 2. โครงการรถไฟฟ้ายกระดับเมืองบังกาลอ 3. โครงการรถไฟฟ้าใต้ดิน พร้อมศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า และอาคารผู้โดยสารสนามบินเมืองกัลกัตตา 4. โครงการรถไฟฟ้ายกระดับ และทางด่วนยกระดับเมืองชัยปุระ 5. โครงการเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า 800 เมกะวัตต์ รัฐหิมายันประเทศ 6. โครงการเส้นทางหลวงในเวสต์เบงกอล 7. โครงการรถไฟฟ้ายกระดับและใต้ดินในเมืองมุมไบ จากสำนักข่าว CNBC TV 18 ของอินเดีย ก็มีชาวอินเดียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โครงการเหล่านี้เป็นหัวหอกของรัฐสภาอินเดีย ต้องยกเครดิตให้คนงานชาวอินเดียและทีมวิศวกรชาวไทย ความคิดเห็นต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องให้นเรนทราโมทีปกครองอินเดียต่อไป ฉันคิดว่าหลายคนกำลังตัดสินเขาจากผลงานโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวนเรนทราโมทีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอินเดียคนปัจจุบันนะครับ ความคิดเห็นต่อไป บริษัทก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินและรัฐสภาอินเดียวางแผนไม่ดี เพราะเวลาฝนตกทำให้เกิดน้ำท่วมในนครมุมไบ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้2คน คนแรก ปกติไม่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน น้ำก็ท่วมมุมไบอยู่แล้ว คุณเข้าใจสาเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ น้ำไม่ไหลลงคลอง คลองไม่ระบายน้ำ เพราะมันมีสิ่งปฏิกูลไปอุดตันใช่หรือไม่ คนที่สอง ใช่ สาเหตุที่คลองอุดตัน เพราะพฤติกรรมส่วนตัวของคนอินเดียที่ไม่ชอบทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง ความคิดเห็นต่อไป มีงานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เกิดขึ้นในอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือมากมาย เช่น รถไฟฟ้า อาคารสนามบิน ที่บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซีเมนเทชั่นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อประเทศชาติขาดผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ รถไฟฟ้าน่าจะถูกสร้างขึ้นในยุค 90 ตอนนี้ทั้งเมืองมุมไบกำลังจะระเบิดเพราะประชากรล้นเมือง แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ แม้ว่าเราจะลดจำนวนประชากรลง 10% แต่โครงสร้างพื้นฐานในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถรองรับได้ นอกจากนี้ อินเดียยังเป็นประเทศที่ยากจน และมีประชากรมากอยู่แล้ว ซึ่งความยากจนและการไม่รู้หนังสือยังคงเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ความคิดเห็นต่อไป เนื่องจากหลายร้อยเมืองในโลกล้วนมีรถไฟฟ้าใต้ดินใช้มานานกว่า 80 ปี หรือแม้กระทั่งประเทศไทยที่เพิ่งมีรถไฟฟ้าใต้ดินใช้ในไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็สามารถเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าได้ ความคิดเห็นต่อไป ทุกเมืองในอินเดียกำลังดิ้นรนเพื่อการจราจร ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำสิ่งเหล่านี้ ประชาชนและประเทศของเราต้องจ่ายค่ารถติดหนัก เราสูญเสียทั้งเงินและเวลา บางครั้งการใช้ชีวิตก็ติดขัด ความคิดเห็นต่อไป ฉันคิดว่าต้องใช้ความกล้าอย่างมากในการลงไปทำงานใต้ดิน มันดูอึดอัดมาก ความคิดเห็นต่อไป เครื่องจักรที่ยอดเยี่ยม และการทำงานอย่างหนัก โดยวิศวกร เทคโนโลยี และคนงานที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินขนาดใหญ่สำหรับทั้งเมือง ผลงานที่ยอดเยี่ยมของรัฐและรัฐบาลกลาง จะช่วยลดการจราจรที่ติดขัด ความคิดเห็นต่อไป ว้าว กัลกัตตา มีเครือข่ายรถไฟฟ้าใต้ดินก่อนมุมไบ ความคิดเห็นต่อไป ฉันมาจากกัลกัตตา ฉันคิดว่าโครงการรถไฟฟ้าเป็นสัญญาณของความก้าวหน้า ไม่เพียงแต่เป็นของรัฐเท่านั้น แต่เป็นของประเทศของเรา และแน่นอนว่าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซีเมนเทชั่นจะทำงานให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนที่พวกเขาเคยทำหลายๆโครงการที่กัลกัตตา ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะเข้าร่วมงานกับบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซีเมนเทชั่นได้อย่างไร มันคือความฝันของฉันที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอิตาเลียนไทย เพราะฉันเรียนจบวิศวกรโยธา แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ เกี่ยวกับบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซีเมนเทชั่น เดิมทีชื่อบริษัทสแกนสกาซีเมนเทชั่น ซึ่งเป็นบริษัทก่อสร้างชั้นนำของสวีเดน ต่อมาบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์เข้าซื้อกิจการเมื่อปลายปี 2547 จึงเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซีเมนเทชั่นจนถึงปัจจุบันและจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มุมไบ ความคิดเห็นต่อไป ความฝันอันยิ่งใหญ่ของชาวอินเดียที่จะมีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ดี กรุณาทำให้ชาวอินเดียภูมิใจ ขอบคุณ ความคิดเห็นต่อไป เครื่องจักรหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่นี้ คือหัวเจาะแบบ Tunnel Boring Machine ความคิดเห็นต่อไป โครงการรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองมุมไบ จริงแล้วกำหนดเสร็จสิ้นปี 2018 แต่ติดปัญหาการเวนคืนที่ดินทำให้การก่อสร้างชะงัก ต้องเลื่อนกำหนดเสร็จปี 2021 ความคิดเห็นต่อไป สิ่งที่ทันสมัยที่คุณพูดถึงในเมืองกัลกัตตาได้ถูกนำไปใช้แล้วในกรุงนิวเดลีเมื่อหลายปีก่อน และกำลังจะสร้างเสร็จในเมืองมุมไบ ความคิดเห็นต่อไป รถไฟฟ้าใต้ดินเมืองมุมไบจะมีระยะอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตร ภายในปี 2022 และจะมีเครือข่ายรถไฟฟ้าระหว่างเมืองที่ครอบคลุม แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้2คน คนแรก ยอดเยี่ยม อินเดียต้องเป็นที่หนึ่ง คนที่สอง ใช่ อินเดียของเราเป็นประเทศที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่อินเดียตอนเหนือและอินเดียตะวันออก จะมีโครงข่ายรถไฟฟ้าเชื่อมเข้าหากัน มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินเมืองกัลกัตตายังห่างไกลเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงนิวเดลีเรื่องความทันสมัย นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินเดีย ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ